สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมามีรายงานข่าวเศร้าเกิดขึ้นในวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อหนุ่มบีมปภังกรฤกษ์เฉลิมพจน์นะครับ พระเอกซีรีส์ชื่อดังแล้วก็มีผลงานมากมายในวงการบันเทิงนะครับ เสียชีวิตเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ด้วยอาการที่หลับไปแล้วก็ปลุกไม่ตื่น ญาติมีการนำส่งโรงพยาบาลและพยายามจะกู้ชีพ แต่สุดท้ายก็ไร้ปาฏิหาริย์นะครับ ช็อกไปตามๆกันครับเมื่อคืน ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหนุ่มบีมเองมีผลงานในวงการบันเทิงมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นละคร ซีรีส์ รวมถึงภาพยนตร์ ต้องบอกว่ามันเป็นข่าวที่ช็อก เมื่อคืนนี้ก็มีรายงานว่าหนุ่มบีมเนี่ยเสียชีวิต เจ้าตัวนอนหลับไป ญาติพยายามจะไปปลุกครับ แต่หนุ่มบีมไม่ตื่น นำตัวส่งโรงพยาบาลครับ แพทย์พยายามจะกู้ชีพ สุดท้ายก็ไม่เป็นผลนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยยังไม่ได้มีการออกมาแถลงการถึงสาเหตุการเสียชีวิต ทั้งจากญาติหรือว่าทางต้นสังกัดแต่อย่างใดนะครับ สื่อมวลชนเองก็พยายามจะติดต่อไปยังบรอดแคสต์ซึ่งเป็นต้นสังกัดเพื่อสอบถามในรายละเอียด นะครับ แต่ว่าจะมีรายงานรายละเอียดข้อเท็จจริงให้ทราบหรือไม่อะไรยังไงเนี่ยนะครับ ก็ต้องติดตามนะครับ หนุ่มบีมปภังกรฤกษ์เฉลิมพจน์นะครับ เกิดเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม พศ 2539 ครับ มีผลงานมากมาย ทั้งเรื่องบนเตียง น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ สัมผัสพิศวง ตอนโจผู้กล้า เรื่องลับหลัง แฟนฉันเป็นเงือก แล้วก็บางระจัน และยังเป็นพระเอกในซีรีส์เรื่องเคว้งที่ฉายทาง Netflix ที่รับบทเป็นพระเอกชื่อว่าคลามนะครับ และเร็วๆนี้เจ้าตัวกำลังจะมีผลงานกับทาง Netflix อีกเรื่องนะครับ ซึ่งเป็น Limited Series ฟอร์มยักษ์ ดัดแปลงมาจากเรื่องราวอันน่าทึ่งของภารกิจกู้ชีพที่ถ้ำหลวงนะครับ โดยหนุ่มบีมเนี่ยรับบทเป็นโค้ชเอก พร้อมด้วยนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยอย่างญาญ่าอุรัสยา มารับบทเคลลี่ ตัวละครใหม่ที่เป็นตัวแทนของวิศวกรด้านอุทกวิทยาผู้มีส่วนร่วมในภารกิจอีกด้วยนะครับ หนุ่มบีมเพิ่งแค่อายุ 25 ปีเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เสียชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคงต้องติดตามรายงานการเสียชีวิตนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นอาการที่เขาเรียกว่าไหลตายนะครับ ที่ปลุกไม่ตื่นเสียชีวิตไปโดยกระทันหันนะครับ ก็ต้องติดตามกันนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของหนุ่มบีมด้วยนะครับ ข่าวไว Thainews ครับ คุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ